ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์โลก ที่กำลังทวีความร้อนแรงขึ้นในทุกขณะ ท่ามกลางเสียงหวีดหวิวของลมหนาวที่พัดผ่านสมรภูมิ และเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศที่ดังก้องไปทั่วแผ่นดินยูเครน หลายคนอาจจะกำลังถูกภาพลวงตาจากหน้าข่าวหลักหลอก ให้เชื่อว่าสงครามครั้งนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่ทางตัน ที่เงียบสงบ หรือเป็นเพียงการรอคอยเวลาบนโต๊ะเจรจา เพื่อยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานหลายปี แต่ในความเป็นจริงนั้นห่างไกลจากคำว่าสงบอย่างสิ้นเชิง เพราะในขณะที่เรากำลังเฝ้ามองดูความพยายามทางการทูตอยู่นั้น บนแผนที่ยุทธศาสตร์จริงกลับปรากฏความเคลื่อนไหวที่รุนแรง จนน่าตกใจ เมื่อรัสเซียประกาศชัยชนะในการยึดครองพื้นที่สำคัญเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนการขยับหมากรุกตัวสำคัญที่สะเทือนไปทั้งกระดาน สงครามที่หลายคนคิดว่าหยุดนิ่งและกำลังจะปิดฉากลงนั้น แท้จริงแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน และทรงพลังยิ่งกว่าเดิม สิ่งที่เรากำลังเห็นไม่ใช่แค่การรุกคืบทางทหารธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนทิศทางของอำนาจ และการกำหนดชะตากรรมของยุโรปตะวันออกในระยะยาวที่คุณไม่สามารถละสายตาได้เลย แม้แต่วินาทีเดียว ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงรายละเอียดของแผนการซ้อนแผนและการปะทะกันในทุกมิติ ทั้งบนดิน ในเงามืด และในอวกาศ เราอยากชวนให้ทุกท่านร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่า คุณคิดว่าการขยับตัวครั้งใหญ่ของรัสเซียในครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ยูเครนต้องยอมจำนนหรือไม่ หรือเป็นเพียงแผนการลวงโลกในระยะสั้นเท่านั้น พิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลย และถ้าคุณไม่อยากพลาดบทวิเคราะห์ที่เจาะลึกถึงแก่นแท้ของภูมิรัฐศาสตร์โลกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อเดินไปพร้อมกับเราในการถอดรหัสลับของสงครามครั้งนี้ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้คือภาพสะท้อนของความขัดแย้งหลายมิติที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดเดาได้ โดยเราจะเริ่มดำดิ่งลงไปดูว่าทำไมความสำเร็จในการยึดครองสามชุมชนล่าสุดของมอสโกถึงไม่ได้มีค่าแค่เรื่องของผืนดิน แต่คือการบีบคั้นลมหายใจสุดท้ายของแนวป้องกันยูเครน อย่างเป็นระบบท่ามกลางฤดูหนาวที่โหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ลองจินตนาการดูนะครับว่าท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บจนกระดูกแทบจะแตกเป็นสิ่งเสี่ยง สถานการณ์ในสนามรบจริงกลับทวีความร้อนแรงขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เมื่อเรามองลงไปที่แผนที่ยุทธศาสตร์ในขณะนี้ เราจะพบว่ากองกำลังของมอสโกไม่ได้เพียงแค่ทำการยิงปะทะแบบฉาบฉวยเหมือนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แต่พวกเขากำลังดำเนินกลยุทธ์ที่เฉียบคมด้วยการบุกเข้าควบคุมพื้นที่ตั้งถิ่นฐานสำคัญถึงสามแห่งในคราวเดียวกัน ซึ่งการรุกคืบครั้งนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าการแค่ได้ครอบครองผืนดินเพิ่มขึ้นไม่กี่ตารางกิโลเมตร เพราะหากเราพิจารณาให้ดีจะพบว่าชุมชนเหล่านี้คือจุดยุทธศาสตร์ที่ทำหน้าที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ในการส่งกำลังบำรุงและเชื่อมต่อแนวป้องกันของยูเครนเข้าด้วยกัน การที่รัสเซียสามารถปักธงลงบนพื้นที่เหล่านี้ได้สำเร็จจึงเปรียบเสมือนการตัดเส้นประสาทที่ทำให้การลำเลียงอาวุธและเสบียงไปยังแนวหน้าต้องหยุดชะงักลงโดยสิ้นเชิง ปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการวางแผนที่เป็นระบบและการใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเราต้องยอมรับว่านี่คือความท้าทายที่หนักหน่วงที่สุดครั้งหนึ่งสำหรับกองทัพยูเครนที่กำลังถูกบีบให้ต้องถอยล่นออกจากฐานที่มั่นเดิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงปืนใหญ่หรือการเดินทัพของรถถังก็คือการที่รัสเซียได้เลือกใช้ธรรมชาติมาเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดในสงครามครั้งนี้เมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงอย่างรุนแรงถึงติดลบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ องศาเซลเซียส ความหนาวจัดไม่ได้เป็นเพียงอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตเท่านั้น แต่มันได้กลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่กัดกร่อนทั้งกำลังกายและกำลังใจของทหารในสนามรบอย่างแสนสาหัส ในขณะที่ระบบพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศถูกโจมตีอย่างหนักจนทำให้เมืองใหญ่ตกอยู่ในความมืดมิดและไร้ซึ่งความอบอุ่นเราจะเห็นได้ว่ากลยุทธ์ของมอสโกในปัจจุบันคือการใช้ความหนาวเย็นมาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้วิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมทวีความรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลที่ยูเครนต้องแบกรับไว้ทั้งในมิติของการทหารและการเมืองภายในประเทศการที่ไฟฟ้าดับและการขาดแคลนพลังงานในช่วงที่อากาศโหดร้ายที่สุดเช่นนี้ทำให้ขีดความสามารถในการซ่อมแซมและบำรุงรักษาอาวุธยุทโธปกรณ์ลดลงอย่างมากส่งผลให้แนวหน้ามีความเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆในสายตาของนักวิเคราะห์หลายท่านรวมถึงพวกเราเองสิ่งที่เกิดขึ้นนี้แสดงให้เห็นว่าสงครามไม่ได้ตัดสินกันแค่เพียงจำนวนกระสุนที่มีอยู่แต่มันคือการชิงไหวชิงพริบในการใช้ทรัพยากรทุกอย่างรวมถึงสภาพอากาศเพื่อบีบคั้นให้ฝ่ายตรงข้ามหมดสิ้นทางสู้และเมื่อสถานการณ์บนพื้นดินถูกกดดันด้วยความเย็นยะเยือกและพละกำลังทางการทหารที่โหมกระหน่ำเข้ามาเช่นนี้มันจึงส่งผลสะเทือนต่อเนื่องไปถึงความมั่นคงในระดับที่ลึกกว่าเดิมซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงการสู้รบที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเท่านั้นแต่มันกำลังลุกลามเข้าไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลับและการจารกรรมที่อันตรายไม่แพ้กันเลยทีเดียวเมื่อเราละสายตาจากสมรภูมิที่ปกคลุมด้วยหิมะและเสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องเราจะพบกับโลกอีกใบหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืดและมีความอันตรายไม่แพ้กันนั่นคือโลกแห่งการจารกรรมและปฏิบัติการลับที่กำลังทวีความเข้มข้นขึ้นจนถึงขีดสุด สิ่งที่น่าตกใจที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคือรายงานจากหน่วยความมั่นคงของรัสเซียหรือ เอฟ เอส บี ที่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับความสำเร็จในการสกัดกั้นแผนการลอบสังหารนายทหารระดับสูงกลางเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญทางวัฒนธรรมและยุทธศาสตร์ของรัสเซีย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงแค่การอาชญากรรมทั่วไป แต่มันคือภาพสะท้อนของสงครามเงาที่ขยายตัวออกจากพื้นที่การสู้รบเข้าสู่เขตพลเรือนอย่างเต็มตัว ตามรายงานระบุว่าผู้ต้องสงสัยถูกบงการโดยตรงจากหน่วยข่าวกรองของยูเครนผ่านแอปพลิเคชัน Telegram ซึ่งได้กลายเป็นเครื่องมือสื่อสารหลักในยุคสงครามดิจิทัล การติดต่อสื่อสารที่ไร้ร่องรอยและการรับสมัครสายลับผ่านเครือข่ายออนไลน์แสดงให้เห็นว่าขอบเขตของสงครามในวันนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ทหารในชุดเครื่องแบบอีกต่อไป แต่ใครก็ตามที่มีโทรศัพท์มือถือและแรงจูงใจก็อาจกลายเป็นอาวุธในมือของฝ่ายตรงข้ามได้แผนการลอบสังหารครั้งนี้ถูกเตรียมการอย่างเป็นขั้นตอนและมีความเป็นมืออาชีพสูงตั้งแต่การเฝ้าติดตามพฤติกรรมของเป้าหมายอย่างละเอียดการจัดหาอาวุธปืนพกมาคารอฟพร้อมอุปกรณ์เก็บเสียงและการเลือกจังหวะลงมือที่หวังผลลัพธ์ให้เงียบเชียบที่สุด การที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดอาวุธและจับกุมผู้บงการได้ก่อนจะเกิดเหตุเพียงไม่นานนั้นเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนไปยังมอสโกและโลกทั้งใบว่าความปลอดภัยในพื้นที่หลังแนวรบอาจเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันในปัจจุบัน เราและคุณคงเห็นตรงกันว่านี่คือการยกระดับการต่อสู้ไปสู่มิติด้านจิตวิทยา เพราะเป้าหมายของการลอบสังหารบุคคลสำคัญไม่ใช่แค่การกำจัดคนคนหนึ่งทิ้งไป แต่มันคือการสร้างความหวาดระแวงภายในโครงสร้างอำนาจการทำลายขวัญกำลังใจและการพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีสถานที่ใดที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงการใช้ปฏิบัติการเชิงลึกเช่นนี้สะท้อนให้เห็นว่ายูเครนเองก็กำลังพยายามหาช่องว่างในการตอบโต้รัสเซียจากภายในในวันที่การปะทะตามแนวรบแบบเดิมทำได้ยากลำบากขึ้นเนื่องจากข้อจำกัดทางทรัพยากรสงครามเงาจึงกลายเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าในแง่ของงบประมาณแต่ให้ผลกระทบทางการเมืองมหาศาลเส้นแบ่งระหว่างการทำสงครามกับการก่อการร้ายเริ่มเลือนลางลงทุกทีเมื่อข้อมูลข่าวสารเครือข่ายลับและความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามที่มองไม่เห็นกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของการวัดผลแพ้ชนะการปะทะกันในโลกของสายลับและหน่วยข่าวกรองที่แสนเข้มข้นนี้ยังตอกย้ำว่าสงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่จุดที่ทุกตารางนิ้วคือสนามรบไม่ว่าจะเป็นในตรอกซอกซอยของเมืองใหญ่หรือในโลกไซเบอร์และในขณะที่รัสเซียกำลังพยายามอุดรอยรั่วจากการคุกคามภายในอยู่นั้น แรงกดดันอีกด้านหนึ่งที่รุนแรงและเงียบเชียบไม่แพ้กัน ก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นผ่านการบีบคั้นทางการค้า และทรัพยากรที่ข้ามพรมแดนจากทวีปยุโรปไปยังซีกโลกตะวันตกอย่างคาดไม่ถึง เมื่อเราพูดถึงสงครามและการชิงไหว ชิงพริบทางการเมือง หลายคนอาจจะโฟกัสไปที่เสียงระเบิดในยุโรปตะวันออกเพียงอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว คลื่นกระแทกจากความขัดแย้งนี้ ได้แผ่ขยายไปไกลจนถึงเขตร้อนของทะเลแคริบเบียน อย่างที่ใครหลายคนคาดไม่ถึง สิ่งที่เรากำลังเห็นในขณะนี้คือการเปิดแนวรบใหม่ที่ไม่ได้ใช้กระสุนปืน แต่ใช้น้ำมันและมาตรการทางภาษีเป็นอาวุธหลัก เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้ตัดสินใจลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารที่เปรียบเสมือนการยื่นคำขาดต่อโลก โดยประกาศใช้นโยบายภาษีลงโทษต่อทุกประเทศ หรือองค์กรใดก็ตามที่บังอาจยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือด้านพลังงานแก่คิวบา การขยับตัวของวอชิงตันในครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศเพื่อนบ้านแบบปกติธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวที่สุดว่า พลังงานได้ถูกยกระดับขึ้นเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อบีบให้ประเทศที่ยังยืนอยู่บนทางแพร่ง ต้องเลือกข้างให้ชัดเจน การตัดเส้นเลือดใหญ่ด้านพลังงานของคิวบา ซึ่งพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันเป็นหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและระบบไฟฟ้า คือการใช้วอย dòng kinh tế หรือเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทางการเศรษฐกิจ เพื่อบดขยี้ลมหายใจของคู่ปรับเก่า ในขณะที่รัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของคิวบากำลังติดหล่มอยู่ในศึกยูเครน รัฐมนตรีต่างประเทศของคิวบาได้ออกมาประณามการยกระดับการปิดล้อมครั้งใหม่นี้ว่า เป็นการละเมิดอธิปไตย และทำลายกติกาการค้าเสรีที่สหรัฐ เคยเป็นผู้ผลักดันเสียเอง แต่ในมุมมองของมหาอำนาจ นี่คือการเล่นเกมโดมิโนที่แยบยล เพราะเมื่อคิวบาถูกโดดเดี่ยว และเผชิญกับวิกฤตพลังงานจนถึงขั้นอัมพาต มันจะกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ส่งไปถึงเวเนซุเอลาและพันธมิตรอื่น ๆ ในภูมิภาคละตินอเมริกา ซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของมอสโก การใช้มาตรการบีบบังคับทางเศรษฐกิจเช่นนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่า สงครามยุคใหม่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การยึดครองพื้นที่บนแผนที่ทหาร แต่มันคือการควบคุมทรัพยากรพื้นฐานที่ใช้ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ใครที่กุมกลไกการกระจายพลังงาน และระบบการเงินโลกได้ ผู้นั้นก็สามารถสยบศัตรูได้ โดยไม่ต้องเสียกำลังพลแม้แต่นายเดียว คุณลองคิดดูนะครับ ว่าในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน การตัดสินใจด้วยปลายปากกาเพียงลายเซ็นเดียวในทำเนียบขาว สามารถสร้างความทุกข์ยากให้แก่ประชาชนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ต้องเผชิญกับค่ำคืนที่มืดมิด เพราะไฟฟ้าดับและขาดแคลนเชื้อเพลิงสำหรับภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม นี่คือการต่อสู้ที่โหดร้ายและเงียบเชียบที่สุด ซึ่งสะท้อนว่าความขัดแย้งในยูเครนได้กลายเป็นชนวนเหตุที่ลามไปสู่การรื้อระเบียบอำนาจโลกใหม่ในทุกทวีป และในขณะที่เกมบีบคั้นทางเศรษฐกิจกำลังดำเนินไปเพื่อโดดเดี่ยวพันธมิตรของมอสโกในอีกฟากโลกหนึ่ง ตัวละครหลักอย่างโดนัลด์ ทรัมป์ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การใช้มาตรการลงโทษเท่านั้น แต่เขายังเดินเกมรุกด้วยการยกหูโทรศัพท์สายตรงไปยังเครมลินเพื่อเปิดทางเจรจาในจังหวะที่แหลมคมที่สุด ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงท่าทีในสนามรบ และแผนการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดในกรุงเคียฟขณะนี้ จากการขยับหมากบนกระดานเศรษฐกิจข้ามทวีป เรากลับมาพุ่งเป้าไปที่ความเคลื่อนไหวทางการทูตที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในรอบปี เมื่อชื่อของโดนัลด์ ทรัมป์กลับมาผงาดอยู่ใจกลาง สมการความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนอีกครั้ง ผ่านการเจรจาในแบบฉบับที่โลกต้องจับตามอง รายงานระบุว่า ทรัมป์ได้ต่อสายตรงถึงวลาดิเมียร์ ปูติน พร้อมข้อเสนอที่ดูเหมือนจะเน้นไปที่หลักมนุษยธรรม แต่แฝงไปด้วยนัยทางยุทธศาสตร์อย่างลึกซึ้ง นั่นคือการขอให้รัสเซียชะลอการโจมตีทางอากาศระยะไกลเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของชาวเครนท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บจนเข้าขั้นวิกฤต ซึ่งทางเครมลินเองก็ได้ตอบรับข้อเสนอนี้อย่างมีนัยสำคัญ โดยตกลงระงับปฏิบัติการบางส่วนไปจนถึงต้นเดือนหน้า ความเคลื่อนไหวนี้นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์และบารมีส่วนตัวที่ทรัมป์พยายามพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าการเจรจาโดยตรง ยังคงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังกว่าการส่งอาวุธเพียงอย่างเดียวแล้ว มันยังสร้างพื้นที่หายใจสั้นๆ ให้กับกระบวนการสันติภาพที่หยุดนิ่งมานาน ทว่าในขณะที่ฝั่งตะวันตกและมอสโกเริ่มมีสัญญาณการผ่อนปรนบนสายโทรศัพท์ สถานการณ์ภายในกรุงเคียฟกลับต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิม เมื่อทรัพยากรที่สำคัญที่สุดอย่างกำลังพลกำลังเดินทางมาถึงจุดวิกฤตที่ไม่อาจปกปิดได้อีกต่อไป หลังจากสงครามยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่สี่ ยูเครนได้เผชิญกับภาวะขาดแคลนทหารอย่างหนัก จนนำไปสู่แนวคิดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วสังคม นั่นคือข้อเสนอจากระดับสูงที่ต้องการขยายขอบเขตการระดมพล ไปยังชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในยูเครนอย่างถูกต้องตามกฎหมายให้เข้ารับราชการทหารภายใต้สัญญาระยะสั้นประมาณ หก เดือน ข้อมูลที่น่าสนใจคือ ปัจจุบันมีชาวต่างชาติวัยเกณฑ์ทหารมากกว่า หนึ่งแสน คนพำนักอยู่ในประเทศ และหากคนกลุ่มนี้ถูกแปรสภาพเป็นกองพันนานาชาติหรือหน่วยเฉพาะกิจ มันอาจจะเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่ช่วยประคองแนวหน้าไม่ให้พังทลายลงในจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ การขยับตัวครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่ายูเครนกำลังถูกบีบให้เลือกทางเลือกที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ การดึงเอาคนนอกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโชคชะตาในชาติ คือสัญญาณบ่งบอกความตึงเครียดของกองทัพที่แบกรับภาระเกินขีดจำกัดมานานแสนนาน สำหรับเราและคุณนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายการเกณฑ์ทหาร แต่คือการนิยามใหม่ว่าใครคือผู้ที่มีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ เมื่อเส้นแบ่งระหว่างพลเรือนชาวต่างชาติและทหาร เริ่มเลื่อนรางลง ภายใต้แรงกดดันของสถานการณ์ที่ไม่มีทางออกสวยงามนัก ความพยายามในการซื้อเวลาผ่านการทูตระดับโลก และการดิ้นรนหาแหล่งกำลังพลใหม่ภายในประเทศกำลังดำเนินไปพร้อมๆกับการก้าวเข้าสู่สมรภูมิสุดท้ายที่ไม่ได้ตัดสินกันด้วยแรงกายของมนุษย์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการประลองกำลังกันด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่กำลังเปลี่ยนกติกาการรบไปสู่ยุคที่สัญญาณจากห้วงอวกาศ สามารถชี้ขาดผลแพ้ชนะบนพื้นดินได้อย่างน่าอัศจรรย์และน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน ในขณะที่กองทัพกำลังเผชิญกับวิกฤตกำลังพลและการต่อสู้บนภาคพื้นดินที่แสนจะตึงเครียดเหนือหัวของเราขึ้นไปบนฟากฟ้า กลับมีการประลองกำลังในอีกมิติหนึ่งที่กำลังปฏิวัติรูปแบบการทำสงครามไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่น่ากังวลและกลายเป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนในแวดวงเทคโนโลยีทางทหารขณะนี้ คือรายงานการค้นพบว่ารัสเซียอาจกำลังยกระดับอาวุธไร้คนขับหรือโดรนของตน ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม ความเร็วสูงอย่าง Starlink เข้ากับตัวเครื่อง ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การปรับปรุงประสิทธิภาพของอาวุธทั่วไป แต่มันคือการนำเอาเทคโนโลยีพลเรือนระดับโลกมาดัดแปลง เป็นทหารรับจ้างดิจิทัล ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง การที่โดรนสามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายดาวเทียมในระดับวงโคจรต่ำได้นั้น หมายความว่าขีดความสามารถในการควบคุมระยะไกล จะไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงในระยะสายตา หรือคลื่นวิทยุภาคพื้นดินอีกต่อไป แต่มันทำให้โดรนเหล่านี้สามารถบินได้ไกลขึ้น มีความแม่นยำในการระบุเป้าหมายแบบเรียลไทม์ และที่สำคัญที่สุดคือ มันยากต่อการถูกรบกวนด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ยูเครนเคยใช้เป็นเกราะป้องกันหลักมาโดยตลอด ยูเครนซึ่งเป็นผู้ที่พึ่งพา Starlink อย่างหนักในฐานะเส้นเลือดใหญ่ของการสื่อสารในสนามรบและการทำงานของภาครัฐกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อเทคโนโลยีเดียวกันที่เคยเป็นปัจจัยแห่งชัยชนะของพวกเขา กลับกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงตนเอง คำถามที่ตามมาและสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงซิลิคอนวัลเลยคือ อุปกรณ์เหล่านี้หลุดรอดไปถึงมือของกองทัพรัสเซียได้อย่างไร ในเมื่อมีมาตรการคว่ำบาตรอย่างเข้มงวด ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญชี้ให้เห็นถึง ตลาดมืดดิจิทัล และการจัดหาผ่านประเทศที่ สาม ที่ทำให้การควบคุมการกระจายอุปกรณ์เหล่านี้ทำได้ ยากลำบากยิ่งนัก สิ่งนี้ทำให้เราต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามสำคัญ เกี่ยวกับบทบาทของเหล่ามหาอำนาจเทคโนโลยี หรือ Big Tech อย่าง SpaceX ของ Elon Musk ว่าในโลกยุคใหม่ที่พรมแดนระหว่างพาณิชย์ และการทหารเริ่มเลือนรางลง บริษัทเอกชนกำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่กุมชะตากรรมของสงครามระดับรัฐ หรือไม่ เมื่อเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อโลก และสร้างประโยชน์แก่พลเรือน ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างที่มีประสิทธิภาพสูง ความรับผิดชอบขององค์กรเหล่านี้ ควรหยุดอยู่แค่ตรงไหน และพวกเขาจะจัดการอย่างไร เมื่อผลิตภัณฑ์ของตนถูกใช้เป็นอาวุธต่อต้านลูกค้า หรือพันธมิตรที่ตนเองสนับสนุนมาตั้งแต่ต้น ประเด็นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคนิคการเขียนโปรแกรมหรือการตั้งค่าฮาร์ดแวร์ แต่มันคือบททดสอบจริยธรรมของนวัตกรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่แสดงให้เห็นว่าชัยชนะในสมรภูมิยุคใหม่ อาจไม่ได้ถูกกำหนดโดยจำนวนทหารในสมรภูมิเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันถูกตัดสินด้วยว่าใครคือผู้ที่สามารถควบคุมและช่วงชิงความได้เปรียบจากกระแสข้อมูลและสัญญาณจากอวกาศได้รวดเร็วกว่ากัน และเมื่อภาพรวมของสงครามถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกัน ผ่านทั้งมิติของการเมือง การทหาร และเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นนี้ เราก็มาถึงจุดที่ต้องมองข้ามช็อตไปสู่บทสรุป และความเป็นไปได้ในอนาคตที่รอคอยพวกเราอยู่เบื้องหน้า เมื่อเราลองร้อยเรียงภาพจิ๊กซอว์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตั้งแต่การรุกคืบในสมรภูมิที่หนาวเหน็บ สงครามจารกรรมในเงามืด ไปจนถึงการช่วงชิงความได้เปรียบผ่านเทคโนโลยีอวกาศ เราจะพบความจริงที่น่าตกใจว่า ชัยชนะในสงครามยุคใหม่ไม่ได้ถูกวัดกันแค่เพียงจำนวนตารางกิโลเมตรที่ยึดครองได้อีกต่อไป แต่มันคือการวัดกันที่ ขีดจำกัดความอดทน ในเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจ และความเร็วในการปรับตัวทางเทคโนโลยี ในมุมมองของเรา สงครามครั้งนี้กำลังเปลี่ยนสถานะจากการประลองกำลังทหาร ไปสู่การทดสอบความมั่นคงของระบบนิเวศการเมืองโลก ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้เราคาดการณ์ว่าโลกจะได้เห็นการเจรจาในม่านหมอกที่เต็มไปด้วยข้อตกลงลับหลังเวทีมากขึ้น พร้อมกับการก้าวขึ้นมามีบทบาทเหนือรัฐของเหล่าซูเปอร์คอร์ปอเรชั่น ด้านเทคโนโลยีที่จะกลายเป็นผู้ชี้ขาดทิศทางของความมั่นคงระดับชาติ อย่างที่ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อน สงครามกำลังบอกเราว่า ความอบอุ่นในบ้าน และความต่อเนื่องของสัญญาณดิจิทัล อาจมีค่าพอกับอาวุธนับพันชิ้น ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ เราอยากทิ้งคำถามสำคัญให้คุณได้ ลองกลับไปคิดดูว่า ในโลกที่สัญญาณดาวเทียมกำลังจะมีความสำคัญเหนือกว่าลูกกระสุนปืน และอำนาจในการตัดสินใจถูกโอนย้ายจากทำเนียบรัฐบาลไปอยู่ในมือของยักษ์ใหญ่ทางเทคโนโลยี คุณคิดว่าใครกันแน่ ที่จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในท้ายที่สุด หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึก และมองโลกในมิติที่กว้างกว่าเดิมแบบนี้ เราหวังว่าคุณจะช่วยกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม รวมถึงแชร์มุมมองของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ เพื่อแลกเปลี่ยนกัน เพราะทุกความคิดเห็นของคุณคือส่วนสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของโลกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์ครั้งหน้า